ซื้อเลขยังโยม สวัสดีครับพี่น้อง บ่ได้ออกไปไสเลย ช่วงนี้ฝนตก กันมีเลขหลวงพ่อเดือนชัยมาฝาก ซึ่งหลวงพ่อเดือนชัยตอนนี้ก็จักเพิ่นไปลี้อยู่ไสบุนะครับ ผู้ใดติดตามข่าวก็คือสิรู้ตัวว่าเพิ่นไปไส แต่ว่าผมบ่รู้ดอกเด้อว่าเพิ่นไปไส งวดนี้ก็เอาเลขเพิ่นมาให้เด้อครับพี่น้อง บ่แม่นให้แต่เจ้าเดียวเด้ มีหลายเจ้าอยู่ครับ มื้อนี้เอามาเสิร์ฟมาส่งเลขดังๆ ทั้งนั้นครับผม สิตรงใจผู้ใดหรือเปล่าก็มาเบิ่งนะครับผม อันนี้ซื้อเลขซื้อหวยยังโยม เพิ่นก็ให้วันที่ 1 นี่ เลขที่เพิ่นให้ก็มี 782 28 แล้วก็ 72 87 ครับ นะครับ ส่วนอาจารย์เสา เซียนเสา ผู้เคยโด่งดังมาก่อน อู้ งวดนี้เพิ่นคือหลายโตแท้เนาะพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาเด้อ เซียนเสา งวดที่แล้วก็เข้าอยู่ครับ 767 เนาะครับผม เข้าบน 67 งวดนี้ก็ตามนี้แหละครับผม พ่อแม่พี่น้องเห็นบ่เนาะครับ ตัวเลข คันบ่เห็นก็ขยายเบิ่งเด้อครับเด้อ ขยายเบิ่งนะครับผม เซียนเสาก็ให้มาหลายตัวพอสมควรอยู่ ที่ตัวแรกๆ เลยก็ 20 ล่ะครับผม 20 27 28 23 นะครับผม เอาคร่าวๆ ไปส่ำนั้นก่อนเนาะครับพี่น้อง นี่ก็อีหยังเนี่ย พม่าว่าซั่น พม่า <laughs> พม่า อันนี้จักว่า ผมบ่แน่ใจเด้อว่าจะมาจั่งใด งวดนี้ งวดที่แล้ว ตามนี้แหละครับ เบิ่งเอานะครับผม โตเดียวโดดๆ เลยครับผม 597 พะนะนะครับผม แล้วก็หนุ่มบรบือ หนุ่มบรบือก็มา โอ้ คล้ายๆ คล้ายๆ อาจารย์เดือนชัยเด้อเนี่ยนะ หนุ่มบรบือก็จะมี 58 59 78 79 88 89 นะครับผม 1 กรกฎาคม 63 นี่นะครับผม ส่วนหนุ่มบรบือเด้อครับเด้อพี่น้อง นำมาฝากนำมาให้เจ้าดังๆ ซึ่งผมบ่ได้ไปไสครับ ติดฝน ติดฝนธนสุนทรบ่แม่นเด้อครับ ฝนติดฝนนี่ล่ะครับผม มื้อเช้านี่ตกแฮงคักนะครับผม ที่ที่ไปต่อไปก็คือ วัดทับกระดานนะครับผม จังหวัดสุพรรณบุรีเด้อครับพี่น้องนะครับผม ไปหาเลขมาให้พี่น้องคือเก่านั่นแหละ แต่ตอนนี้ติดฝนอยู่นะครับผม รอไปก่อนจักแป๊บหนึ่งนะครับผม ยังรักและคิดถึงทุกท่านคือเก่า ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและก็ติดตามนะครับผม ขอบคุณหลายๆ สำหรับทุกกำลังแรงใจนะครับผม นะครับ ลอตเตอรี่นี่บ่แม่นของผมเด้อครับผม เป็นของน้องเชอรี่ FC ผู้ที่งวดก่อนได้ 19 ใบครับผม นะครับผม งวดนี้มาเบิ่งน้องเชอรี่ซื้อไว้แล้วเนี่ย ซึ่งซื้อคล้ายๆ อาจารย์เดือนชัยนั่นแหละครับผม ก็สิมีลอตเตอรี่นั่นแหละครับ เบิ่งเอา ให้ผมบอกสามตัวท้ายพอเนาะ 714 แล้วก็ 685 268 986 นะครับผม งวดที่แล้วน้องเชอรี่ก็ได้ 19 ใบนะครับผม แต่ก็ได้ 19 ใบนั่นแหละครับผม งวดที่แล้วน้องเชอรี่ได้ 19 ใบนะครับผม งวดนี้ในนี่แหละ ตามนี่แหละครับผม เอามาฝาก เอามาให้เพื่อที่โชคดีนำกันนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีเพียงส่ำนี้แหละครับผม ฝากไว้แค่นี้เนาะครับผม สวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยทุกผู้ทุกคนครับผม ย้ำ อย่าฟ้าวลืมเลขคุณป้าปทุมนะครับผม 8558 ตามต่องวดที่แล้ว เดี๋ยวสิติดตามต่อไปงวดนี้ รอเบิ่งเด้อครับเด้อ